เจมส์จิแย้มรักกับแฟนสาวหลังไม่ค่อยเห็นภาพคู่อยู่ด้วยกัน วันก่อนเพิ่งมีภาพของพระเอกสุดหล่อช่อง3อย่างเจมส์ จิรายุ และน้องโฟมแฟนสาวนอกวงการไปกินข้าวกับแก๊งเพื่อนถูกแชร์ออกมา สร้างความฮือฮาไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เห็นคู่นี้มีภาพคู่อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดหนุ่มเจมส์พูดถึงเรื่องนี้ว่า ความรักตอนนี้ก็ดีครับ ดีเป็นปกติ ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ค่อยดี คือของผมก็จะอยู่แบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆ ผมว่าแบบนี้มันก็มีความสุขดี แฮปปี้ เวลาไปไหนมาไหนก็ใช้ชีวิตปกติ อย่างเช่นเวลาจะไปทานข้าวหรือไปเที่ยว หรือทำอะไรก็ใช้ชีวิตตามปกติ จริงๆก็มีหลายคนที่ชื่นชอบบ้างในคู่ของเรา มันก็เหมือนกับผ่านระยะเวลามาระยะหนึ่งแล้ว เราก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็สบายใจแบบนี้ แล้วก็พยายามประนีประนอมให้ได้ทุกส่วน คือผมเองก็อยู่ตรงกลางด้วย ก็พยายามทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุด เพราะผมมีอาชีพที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน เรื่องรูปคู่ผมไม่ได้ห้ามใครเลยครับ คือมันเป็นการใช้ชีวิตปกติ ถ้าเกิดมันเริ่มมีการบอกเยอะ หรือระแวดระวังเยอะ มันก็จะไม่มีความสุข คือพอเราทำแบบนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไร แล้วเราบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย แล้วก็สะดวกใจที่จะทำ